อืม อืม
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลขหลักกิโลฮะเฮ้ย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 โอ้โหเลขหลักกิโลเลขหลักกิโลโอ้โหเอออืม แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ นะครับพี่น้องเนาะมานั่งลุ้นเลขอยู่ที่หลักกิโลกัน โอ้ยพี่น้อง มาลุ้นเลขอยู่ที่หลักกิโลครับ หลักกิโลให้โชค ออก
ไม่รู้แหละอาจารย์นาย เกือบได้แล้ว อาจารย์นายออกทีดังๆได้เลย
ฮะ หนึ่งหกหนึ่งหกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลขหลักกิโลฮะเฮ้ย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 โอ้โหเลขหลักกิโลเลขโอ้โห หนึ่งหกเต็มเต็มหนึ่งหกเต็มเต็มหนึ่งหกเต็มเต็มครับเลขหลักกิโลหนึ่งหกเต็มเต็มหนึ่งหกเต็มเต็มโอ้โห ลุงไอ้น้ำ โอ้โหฮะโอ้โห โอ้ยดูช่าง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 เลขหลักกิโลเลขหลักกิโลหนึ่งหกเต็มเต็มโอ้โห โอ้โห โอ้โหพี่น้องพี่น้องครับขึ้นป้ายใหม่ขึ้นป้ายใหม่ไหนไหนไหนไปดูซิไปดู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 ช่างรวดไปดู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 ดูไปดูนู่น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 ตรงไหน โอ้ยเฮ้ยโอ้โหไหน ไหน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 โอ้โห นี่เหรอโอ้โห หนึ่งหกเต็มเต็มหนึ่งหกเต็มเต็มครับพี่น้องโอ้โห โดยโดยโดยโอ้โห โอ้โหถูกกันทั้งประเทศเลย โอ้โห โอ้โหโอ้โอ้โอ้ อะไร มูโอ้โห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  หนึ่งหกเต็มเต็มครับพี่น้องหนึ่งหกเต็มเต็มครับเดี๋ยวรอลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันครับดูครับพี่น้อง ดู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 โอ้โอ้โอ้โหเอออืม อืม งวดนี้อาจารย์ยาครับ อาจารย์ยาเข้าครับอือ
เอฟซีเขาโทรมา
ไหน
เอาเลข
เลขอาจารย์ป้อมเหรอหนึ่งหกเหมือนกันอ๋อ โอ้โหสุดยอดอาจารย์ป้อม อาจารย์ป้อมก็เข้าเอาโอ้ โอ้โหสุดยอดไป หนึ่งหกหนึ่งหกโอ้โหออกจริงๆเลขหลักกิโลเลขหลักกิโลออกจริงๆโอ้อะไร โอ้ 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 ฮะ ฮะ ลุ้นเลขหน้าหลักกิโล เลขครับตอนนี้
หมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ลุ้นระทึกใจอยู่ที่หน้าหลักกิโล ลุ้นระทึกใจ โอ้ย โอ้ยสั่นตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้น
ระวัง
อืม อืม
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ กรรมการหมายเลขหก
อืม อืมกำลังลุ้น
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ฮะตื่นเต้นตื่นเต้น
นายวรวิทย์ยอแสง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ผู้อำนวยการศูนย์บริการประชาชน สำนักการสอบสวนและนิติการ จะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
เปิดช่องแล้วรางวัลที่หนึ่ง อืม อืม อืม
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ และขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ
ครบแล้ว ลุ้นรางวัลที่หนึ่งครับ เลขท้ายออกไปแล้วหนึ่งหก
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
อืมลุ้นระทึก
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
หกศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าศูนย์ห้าโอ้โห ศูนย์ห้าโอ้โห โอ้โหเลขหลักกิโลอีกแล้วเลขหลักกิโลศูนย์ห้าโอ้โหตรงตรงเต็มเต็มครับโอ้โหบารมีตะเซตะจันจริงๆโอ้โห บารมีตะเซตะจันจริงๆครับห้าห้าศูนย์โอ้โหศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์ห้า โอ้โห มีคนให้ถูกครับแต่เป็นเลขกลับดูหลักกิโลไหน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 โอ้โห นี่ดูหลักกิโลหนึ่งหกกับ ศูนย์ห้าห้าศูนย์หนึ่งหกกับศูนย์ห้าห้าศูนย์ครับโอ้โห สุดยอด สุดยอดครับสุดยอด ว้ายตื่นเต้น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 เอาศูนย์ หนึ่งหกว้ายว้ายจะเป็นลมเยอะเหรอจะเป็นลมฮะ ปาติโทปาติโทลำเลยลำถวายเลยเอาเอาลำถวายตะเตงเตงตะเตงตัวโอ้โหอาจารย์ใบลำถวายเลยครับ โอ้โหอาจารย์ใบลำถวายเลยครับ อืม ลำถวายเลยอาจารย์ใบโอ้โห ไหนตัวไหนฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ปาติโท มาโอ้โห หนึ่งหก เอ้ย เฮ้ยโอ้ โอ้ พี่น้อง พี่น้องเอา Khon Surin TV จะเป็นลมแล้ว Khon Surin TV จะเป็นลมแล้วโอ้โห โอ้ย สุดยอดสุดยอดอาจารย์สุดยอดสุดยอดอืม โอ้ยอันนั้นเปาจะเป็นลมจะเป็นลมออกตรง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  ตรงตรงอันนั้นมาเป่าหน่อยจะเป็นลมปุ้ยปุ้ยปุ้ยดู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 มาลุ้นกันเยอะครับปาดอีโทเสื่องเลยเสื่องเลยบาเทอร์นี่เอาเป่าเป่าหน่อยเป่าให้เขาหน่อยเอ จะเป็นลมจะเป็นลมแล้ว ถูกเยอะถูกเยอะถูกเยอะครับถูกเยอะถูกเยอะเอาน้ำใส่เขาหน่อยจะเป็นลมโอ้ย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 
โอ้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ โอ้ทั้งบนทั้งล่างเลยโอ้ยอาจารย์อาจารย์สาธุเด้อตาเซเด้ออย่ามีตาจันเด้องวนตรงตรงเลยโอ้ยสั่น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 หมดแล้วสั่นหมดแล้ว โอ้ยโอ้ย
พี่สุลงมาพี่ซูเนี่ยหวยมันจะออกห้าศูนย์ก็ยังพูดอยู่
เออยังชี้กันอยู่เนาะ
ใช่ตอนที่หนูลงมาครั้งแรกอ่ะแล้วหนูก็
อืม ดูว่านี่ออกตรงๆเลย
ฝั่งนี้เนี่ยทั้งบนทั้งล่างเลย
ทั้งบนทั้งล่างเลย เออดู
แม่นอะไรขนาดนี้
อืมจะแม่นอะไรขนาดนี้ลุงเซตาเซจะมีตาจันโอ้ยจะแม่นอะไรขนาดนี้ครับนี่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 ออกตรงๆเลยตรงๆเลยนี่รูปให้เขาหน่อยโอ้โหนี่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 ห้าศูนย์นี่ ครับตรงๆเลยตรงๆเลยโอ้โห สุดยอดงวดนี้สุดยอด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 โอ้โห โอ้โหผู้ชมนะครับนี่คือบรรยากาศที่หลักกิโลให้โชคนะครับหลังหวยออกหลังหวยออกนะครับก็คือบรรยากาศสดๆที่นี่เลย โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นหนึ่งหกหนึ่งหก ตาเซยังมีตาจันให้จริงๆ ให้จริงๆบอกว่าเลขจะออกในหลักกิโลเห็นไหม ออกจริงๆครับ หนึ่งหกหนึ่งหกกับห้าศูนย์ก็ศูนย์ห้าซื้อในหลักกิโลซื้อในหลักกิโลฝั่งนี้นี่ ก็คือเลข หนึ่งหก กับ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ที่เขาซื้อกัน เห็นไหมนี่หนึ่งหกศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่แหละมันจะมันแต่มันออกกลับกันแต่งวดที่แล้วครับคุณผู้ชม งวดที่แล้วนี่ ออกตรงนี้นี่งวดที่แล้วนี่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 ฝั่งนี้นี่ นี่เห็นไหม แต่งวดนี้ ไปออกงวดที่แล้วมันออกกลับฝั่งนี้ออกกลับออกเป็นเจ็ดสอง ออกเป็นเจ็ดสอง งวดนี้มาออกฝั่งนี้ครับ งวดนี้มาออกฝั่งนี้งวดต่อไปจะออกฝั่งไหนเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน งวดต่อไปจะออกฝั่งไหนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันแต่งวดนี้กลับเหมือนตัวนั้นเลย กลับเป็นศูนย์ห้า ห้าแล้วก็หนึ่งหกห้าแล้วก็หนึ่งหกโอ้ยของ Khon Surin TV ตื่นเต้น Khon Surin TV ตื่นเต้นหลายพี่น้องตื่นเต้นแห้งโอ้ยโอ้โหสุดยอด
ก็ถูกกันทุกคนเลย
ช่างทำศาลถูกกันทุกคนเลยถูกหมดทุกคนเลยนะครับช่างทำศาลเดียวว่า โอ้ยบารมีของตาเซตาจันให้จริงๆให้จริงๆช่างที่มาทำศาลถูกทุกคนนะครับถูกทุกคนเลยที่นี่นะครับอ่ะโอ้ยเป็นไงช่างมาทำศาลตรงนี้
นี่ได้ตั้งหลาย ก็โชคดีทุกทุกคนนะครับ
ที่ โชคดีทุกคนเลย
ครับก็ซื้อตอนแรก เป็นซื้อสองข้างไงซื้อสองข้าง
อ๋อ
มามาได้ก็ซื้อห้าศูนย์ศูนย์ห้าเลย
ครับ
ครับ
แล้วก็อะไรนะหนึ่งหกป่ะ
ครับหนึ่งหก
หนึ่งหกก็ถูกเนาะ
ครับถูก
ถูกกันคนละเท่าไหร่เนาะช่างเนี่ย
อืมไม่เยอะหรอกร้อยสองร้อย
ไม่ คนละร้อยสองร้อยโอ้นะครับคุณผู้ชมนะครับช่างถูกกันทุกคนเลยคนละร้อยสองร้อยนะครับช่างที่ทำศาลใหม่เนาะ
ครับ ครับ
นี่คือช่าง ช่างยังนี่
ช่างฮอป
ช่างฮอป
ครับ
ช่าง
อันนี้
ช่างลิน
ครับอันนี้ช่างจรวดก็ถูก
ช่าง ช่างจรวด
ช่างกุลก็ถูก
ช่างกุล
ครับ
นะครับสี่ช่างถูกทั้งสี่ช่างเลยนะครับ คุณผู้ชม
ครับ
เขาไหม
ฮะ
ถูกเขาไหมเลข
ไหนโอนโอนเงินเข้า
ฮะ
เข้าจะซื้อก็ไม่ได้
เป็นไร
โอนไม่เข้า
โอนเงินไม่เข้า
โอนเงินไม่เข้าผมว่า
เออ
ผมว่าเลขผมมันมันขลังเกินแล้วโอนเงินซื้อไม่ได้
ซื้อไม่ได้
ครับ เพราะ
ถ้าอาจารย์ยาซื้อเลขอาจจะไม่ออกก็ได้
ครับ เอฟ ซี ก็ว่าอาจารย์ไม่ต้องซื้อหรอก
เออ เออ
ถ้าผมถ้าหนูถูกเยอะๆเดี๋ยวใช้
เออเดี๋ยวโจรมาใช้เอง
แล้ว ครับแล้วก็
เออ
เหมือนงวดก่อนนะเจ็ดสอง
โอ้นั่นเขาถูกเยอะ เขาถูกเยอะเหรอ
ครับ
นั่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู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 ก่อนเป็นยังไง ถูกเยอะเหรอครับ
เออมือมือเศร้าเนี่ย
เออเออมือเศร้า รู้เลยเอาของมาถวายเลย
เออมาจากหงงัว
มาจากบ้านหัวงัวปาดที่โทถูกเยอะถูกเยอะ เออ ถือกน้ำคือกันปาดที่โทให้เงินอ่ะป้อมไส้อ๋อให้เงินจานป้อมไส้ โอ้อาจารย์ป้อมโอ้วันนี้ได้ค่ารถกลับบ้านแล้วดีใจแล้ว
ยันมาบ่พอเพิ่น
เออยานมาเอาพ่อเพิ่น ครับ โอ้ เงินญาติป้อมได้ใช้แล้ววันนี้สบายยกโป้โอ้โหยกโป้เลย อืม ซาไหนตัวไหนเนี่ย เอ้นี่นี่เพิ่นว่า สุดยอดอาจารย์สุดยอด อืมจากหวยออกครับ ได้โชคได้ลาภกันแล้วก็เริ่มมากราบไหว้แล้ว สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ